เดี๋ยวเราจะไล่เรียงเรื่องของ ดวงชะตาราศีโหราศาสตร์นะคะว่า ดวงชะตาของน้องอภัสราเนี่ยนะคะ เกิดวันที่ 30 ธันวาคม 2512 วันพฤหัสบดีนะคะ ได้ฤกษ์ราศีกรกฎเรียกว่ากรกฎ มีนาที่ผ่านมานะก่อนที่จะมาถึง 8 เมษายน แล้วก็ 19 เมษายนที่พฤหัสบดีได้ชีวิตเนี่ยเรียกว่าเหน็ดเหนื่อยมากนะคะ ทำอะไรก็หยิบจับแบบ ไม่ติดมือสักทีนะ จากนี้ไปเนี่ย การงานการเงินความรักเนื้อคู่นะคะหรืออะไรก็ได้เนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงเป็นลาภผลทั้งการงานแล้วก็การเงินด้วยนะ พฤหัสบดีเนี่ยย้ายไปอยู่ในภพที่เป็นเกษตรนะคะในหน้าที่การงานจะทำให้เรามีความเจริญรุ่งเรืองนะคะ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเสาเล็งชีวิตเหนื่อยนะคะพอจะมีอะไรก็ ถูกตัดทางไปหมด บางทีเราอาจจะแพลนไปทำงานทางไกลต่างประเทศหรือว่า ไปทำงานแบบในถิ่นแดนไกลเนี่ยนะคะอาจจะเป็นในประเทศไทยก็ได้แต่อาจจะไม่ใช่ตอนนี้ที่อยู่เนาะก็ไม่สำเร็จแต่จากนี้ไปนะคะเมษายน เลย 19 มาแล้วนะคะ ไปจนถึงพฤษภาจะมีความสำเร็จเกิดขึ้น จะมีการเริ่มต้นชีวิตที่ดีนะคะถ้าจะไปต่างถิ่นต่างแดนแดนไกลจะโดดเด่นมากๆจะมีความสำเร็จที่นั่นนะคะ เรียกว่า 19 เมษายนพฤหัสบดีโยกย้ายเป็นราชาโชคให้กับเราอยู่เฉยๆจะมีคนมาช่วยแต่ที่ผ่านมาเนี่ย ชีวิตต้องดิ้นรนและสู้เองมาตลอดแต่ไม่ใช่ว่านะคะ ราศีกรกฎ 19 เมษายนมันจะสบายอยู่เฉยๆจะมีคน มานั่งให้เงินเราอย่างเดียวมันไม่ใช่คือเราเนี่ยทำอะไรหยิบจับอะไรมันจะมีความสำเร็จมากขึ้นนะจ๊ะมันจะมีโชคแบบฟลุกๆมีโชคลาภลอยมีคนมาช่วยเหลือเรามากขึ้นนะความรักความเข้าใจคนเป็นโสดนะคะตอนนี้เหมือนกับว่าดวงดาวหลายๆดวงมันมาอยู่ในภพของการงานจะทำให้เราไม่ค่อยได้โฟกัสเรื่องของความรักมากสักเท่าไหร่นะคะถามว่าโอเคใช่ฉันต้องการความรักนะคะในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะเพิ่งเลิกลากับคนที่คุณรักไปหรือว่าคุณอาจจะมีความรักที่มันแบบ ผิดหวังหรือคุณอาจจะสูญเสียคนรักของคุณไปนะตามหน้าไพ่ด้วยเนาะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าแบบ ชีวิตที่ผ่านมาเนี่ยกว่ามันจะ ดำเนินมาได้ทุกวันนี้มันผ่านอะไรมาเยอะมากนะในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยมันผ่านอะไรมาเยอะยิ่งช่วงสถานการณ์เนี่ยมันมีเรื่องของคนที่รักสูญเสียคนรักคนใกล้ชิดผิดหวังจากความรักผิดหวังจากเรื่องราวอะไรบางอย่างทำให้เราเป็นทุกข์ทำให้เราเนี่ยต้องหันหลังให้กับถ้วยนะคะทั้งหมดเนี่ย5ใบนั่นหมายความว่าอะไร คือมันผิดหวังจนเราไม่อยากจะหวังอะไรแล้วเนาะ ซึ่งมันก็สอดคล้องกับดวงทางโหราศาสตร์แต่จากนี้ไปมันจะดีขึ้นนะคะเราจะมีความหวังมากขึ้นการทำงานของเราเนี่ยมันเหนื่อยก็จริงเราจะเห็นความสำเร็จการผลิดอกออกผลของการงานการเงินนะคะในเรื่องของความรักคนรักคุณมีโอกาสที่คุณจะได้เจออะไรที่เป็นคนรักใหม่ๆเพื่อนใหม่มิตรภาพใหม่ๆนะคะมีโอกาสที่จะมีข่าวดีสานความสัมพันธ์นะขึ้นสู่ระดับความเป็นแฟนเป็นสามีเป็นภรรยานะคะแต่ว่า นัยยะหนึ่งก็คือว่าแฟนเนี่ยอาจจะเกื้อกูลช่วยคุณในเรื่องของการเงินด้วยนะคะขณะเดียวในฝั่งตรงข้ามนั้นก็หมายถึงว่าคุณเนี่ยแหละจะสปอยผู้ชายมากกว่าก็คือคุณจะเลี้ยงผู้ชายมากกว่านะคะอันนี้ก็เป็นวิจารณญาณของเราในการพิจารณาคู่ครองคู่รักของเรานะคะแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีอะไรที่หนักหนาสาหัสถึงขนาดว่าเขาจะไม่ได้มา หลอกอะไรเราขนาดนั้นนะคะ ถ้าเราจะหาเจอคู่นะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่ามันจะมีผลก็คืออาจจะเป็นแบบการมองหาคู่ครองทางออนไลน์นะคะทางโซเชียลนะคะถ้าเราเปิดใจได้นะคะแล้วก็ ในเรื่องของ ตำแหน่ง นี้ก็จะเป็นเรื่องของลาภผลนะคะที่พี่บอกไปว่าในทางโหราศาสตร์เนี่ยชีวิตเราเนี่ยทั้งเรื่องของ ลาภผลที่เกิดจากการงานการเงินแล้วก็โชคลาภมันจะมีโชคลาภก้อนใหญ่นะมันจะ มีโชคจากการงานนะคะเราอะทำงานเหนื่อยแต่ว่าคราวนี้มันจะสำเร็จนะคะ ในตำแหน่งนี้เป็น The Tower The Tower คืออิทธิพลของดาวอังคารนะคะดาวอังคารเนี่ยจะมีบทบาทในชีวิตของเรานะคะต้องระมัดระวังเรื่องของความใจร้อนนะคะ ในที่นี้เนี่ยตกอยู่ในตำแหน่งของบ้านฮวงจุ้ยนั่นหมายความว่าคนในบ้านเรานะคะหรือว่าคนในบ้าน นะคะ จะมีอาการล้มป่วยหรือมีอุบัติเหตุเล็กน้อยนะคะที่จะทำให้เลือดตกยางออกนะจ๊ะ แล้วก็ต้องระมัดระวังมากๆเลยนะโดยเฉพาะกับ เนี่ย มันถึงขนาดว่า สิ่งที่เราคิดในใจคือมันจะมีคนล้มเจ็บล้มป่วยอาจจะมีความพลัดพรากสูญเสียนะคะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านของเราเองนั่นแหละนะคะ ซึ่งการวิตกของเราเนี่ย สิ่งที่เราจะทำได้คือการใช้ชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทนะคะ อันนี้จะมีโอกาสที่จะมี คนมาชักชวนให้เรา ทำงานอะไรบางอย่างเราต้องระมัดระวังนะคะว่าอาจจะเป็นเรื่องราวที่ผิดกฎหมายและทำให้เราเนี่ยมีคดีความที่เกี่ยวข้องกับคดีทางแพ่งด้วยนะคะดังนั้นนะถ้าเรามีโอกาสนะ คือต้องอย่าประมาทชีวิต ทั้งในทางที่ผูกดวงโหราศาสตร์มาแล้วนะบอกว่าอะไรนะคะทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องทำเหน็ดเหนื่อยด้วยตัวเองนะเราถึงจะได้มาไม่ว่าจะเป็นโชคลาภการงานการเงินธุรกิจใหม่ๆที่เราจะทำแต่หนึ่งต้องอยู่ในศีลธรรมนะคะต้องไม่ผิดกฎหมายเห็นไหมนี่เป็นตราชั่งนะต้องอยู่ในศีลธรรมต้องไม่ผิดกฎหมายอะไรก็ตามในช่วงนี้ตั้งแต่พฤหัสบดีย้ายอย่าทำอะไรที่ผิดกฎหมายอย่าให้ใครยืมเงินจะมีคนเข้ามาขอความช่วยเหลือเรามากมายหรือจะมีคนเข้ามาขอให้เราร่วมธุรกิจนู่นนี่นั่นแล้วจะแบ่งเงินปันผลนู่นนี่นั่นให้ อันนี้อย่าไปทำเพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้าตัวมันจะเป็นคดีแพ่งในระยะยาว ซึ่งมันจะทำให้เรามีปัญหานะคะ เพราะว่าดวงชะตาเรามันกำลังจะดีขึ้นอยู่แล้วนะจ๊ะ อันนี้ต้องระมัดระวังและคิดให้มากด้วย เดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดใน 5 คำถามที่เราถามพี่หมายกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ